คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับพระที่ มีรุ่นพี่ผมนะครับชื่อพี่โหน่งนะครับ ท่านก็ สะสมเป็นรุ่นพี่ที่สวนกุหลาบนะครับแล้วก็ เป็นฐานอากาศด้วยนะครับก็มีพระนะครับเข้าเข้ามาดูแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเราดูเดี๋ยววันนี้จะดูกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูด้วยนะครับซึ่ง เห็นแล้วผมดูแล้วเนื้อสวยนะครับอีกแบบนึงนะครับเพราะนี้เดี๋ยวจะเป็นช่วงส่องกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับดูนะครับแล้วก็ พูดคุยสนทนาเรื่องอื่นด้วยนะครับเดี๋ยว เรานะครับค่อยๆดูไปด้วยกันซึ่งเนื้อหาเนี่ยโอ้โหสวยงามมากครับ
พลังบุญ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  คิดดีพูดดีทำดีคนเราเกิดมาทั้งที ทำดีให้เป็นประจำทำดีเป็นปัจจุบัน สุโขปุญญัสสะอุจจโยความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้พลังบุญพลังบุญพลังบุญ คิดดีพูดดีทำดีสุขใจที่ได้ทำดี คนเราเกิดมาทั้งทีทำดีให้เป็นประจำสุโขปุญญัสสะ อุจจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้พลังบุญพลังบุญพลังบุญ ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีจิตใจใสดังมณี คนเราเกิดมาทั้งที่ทำดีให้เป็นประจำสุโขปุญญัสสะ อุจจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้พลังบุญพลังบุญพลังบุญ ทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุมีคนเราเกิดมาทั้งที่ทำดีให้เป็นประจำสุโขปุญญัสสะ อุจจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้พลังบุญพลัง
สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับก็เมื่อกี้ก็ได้ชมไปแล้วนะครับก็เป็น คลิปนะเป็นเพลงนะครับของมูลนิธิพลังบุญนะครับ ซึ่งเพลงนี้นี่ผมก็แต่งเองนะครับแต่งเอง แล้วก็ ต้องบอกทุกท่านว่านะครับกิจกรรมที่เราจะทำนะครับตอนนี้ก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีบริจาคนะไปหลายที่แล้วนะครับแล้วก็มีการจัดประกวดพระซึ่งหลักๆเราก็ได้ให้ความรู้ด้วยนะครับต้องบอกว่าที่มูลนิธิพลังบุญเนี่ยไม่ได้รับตรวจพระนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในสถานที่ที่มีครับก็คือท่านติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่เห็นเนี่ยก็ทางอาจารย์สุภชัยเนี่ยก็จะรับสายแล้วก็จะส่งมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับพันธมิตรนะครับที่เป็น บริษัทนะครับที่เข้าสู่กระบวนการมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับก็จะมารับตรวจนะครับในมาตรฐาน PSDA นะครับจะมี PSDA Standard นะครับ มีเจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับมี พี ทู เอ็น Holding เจ้าพระยา เจ พี วาย ก็อยู่ที่พัทยานะครับ แล้วก็ พี ทู เอ็น Holding อยู่ที่โรงแรมเอเชียนะครับและที่กำลังจะเปิดพร้อมสมบูรณ์เร็วๆนี้ก็คือ เอส ดี Scan ราชพฤกษ์นะครับตอนนี้มีอยู่สามที่ส่วนจังหวัดอื่นนะครับก็มีหลายท่านนะครับติดต่อเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอยู่อีกโหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมดของการตรวจ ก็จะอยู่ในหมวดกลุ่มมาตรฐาน PSDA Standard นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีทำการอธิบายนะครับ โดยตอนนี้นะครับหลักการสำคัญก็คือว่าการ ประกวดนะครับก็จะมุ่งสู่การอนุรักษ์ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าได้ผลนะครับหลายๆท่านเนี่ยดูคลิปนะครับพิมพ์ใหญ่อู่ทองแล้วก็ เริ่มจัดพระของตัวเองแยกได้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แจ้งเบื้องต้นนะครับเนื่องจากว่าในมูลนิธิพลังบุญเราก็จะมีมาตรฐานนะครับที่เดี๋ยววันที่ประกวดครับก็จะจะเรียบร้อยแล้วในส่วนมาตรฐาน ไอ เอส โอ ด้านการประกวด ซึ่งก็มีการระบุนะครับในส่วนของมาตรฐาน PSDA เอาไว้ นะครับที่มาใช้ถ้าเป็นหัวข้อ PSDA Award ของพลังบุญเนี่ยนะครับก็จะย่อมาจาก พลังบุญ Standard Award นะครับแต่ว่า PSDA ที่ใช้ในการตรวจก็จะอีกชื่อหนึ่งนะครับ โอเคละแต่ว่าก็มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งนะครับ ต้องบอกว่าในตอนนี้ได้มีคนทยอยส่งเข้ามาเยอะมากนะครับเยอะมาก แล้วก็มาเรื่อยๆครับหลายคนก็คัดพิมพ์แล้วก็ส่ง ไลน์เข้ามานะครับให้ทางอาจารย์สุภชัยดูก็ส่งให้ผมดูด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคนก็ เริ่มมาเช่าชั่วโมงแล้วนะครับการเช่าชั่วโมงคัดกรองเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้เข้ามาใช้อุปกรณ์แลบ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับท่านที่เช่าชั่วโมงเพื่อคัดกรองพระเนี่ยก็อยู่ที่ชั่วโมงละ สองพัน ชั่วโมงละนะหมายความว่าท่านขนมาเนี่ย สิบองค์ยี่สิบองค์ก็จะมีการสแกนซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า เครื่องสแกนก็คือเครื่องสแกน เครื่องอุปกรณ์แต่ละเครื่องก็คือแต่ละเครื่องแต่ตัวที่เป็นตัวที่จะมาวัดที่จะมา ตีความเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐาน PSDA ซึ่งเดี๋ยวจะดูแลนะครับโดย PSDA Standard แล้วก็เป็นพันธมิตรนะครับกับเจ้าพระยา เจ พี วาย ด้วย พี ดี เอ็น Holding ด้วยแล้วก็ เอ ดี สแกน ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ จะมีการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดนะครับที่ติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็น นครสวรรค์นะครับเชียงใหม่ ทางภาคอีสานก็มีนะครับมีเยอะเลยนะครับซึ่ง ก็มีหลายท่านที่สนใจนะครับอยากจะ ทำมาตรฐานนะครับศูนย์ที่เป็นมาตรฐานในการ ตรวจรับรองนะครับซึ่งตรงนี้ นะครับเบื้องต้นนะครับเราทำเนี่ยก็คือ หลายท่านเนี่ยที่มีพระจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็เก็บนะครับก็เอาเข้ามาตรวจ ซึ่ง เราก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมาตรฐานต้องบอกครับว่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมพูดเสมอนะว่าสนับสนุนใครอยากทำมาตรฐานอะไรทำอะไรครับ ถ้าทำแล้วดียิ่งขยายผลไปต่างประเทศได้นี่ยิ่งดีนะครับ ส่วน การพูดถึงมิติในการขยายนะครับไปในต่างประเทศเนี่ยถ้า <coughs> เป็นเชิงของมูลที่จริงๆเราก็เป็นลักษณะให้ความรู้เราเชื่อว่า เรื่องนี้นะครับเรื่องพระเครื่องเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ ที่สำคัญคือวัตถุประสงค์เนี่ยผมพูดมาตอนเริ่มต้นแล้วนะว่าการสร้างพระเครื่องเนี่ยนะครับหรือพระพิมพ์พระพิมพ์เนี่ย นะครับมีในเรื่องราวของการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งการที่ทุกท่านนะครับ พกเข้ามา ใส่กับตัวนะครับเราพูดแล้วว่า ใส่เพื่ออะไรครับ ระลึกนะครับถึงคุณของสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับเมื่อกี้เพลงก็บอกแล้วว่า มูลที่พลังบุญนะครับเพลงก็คือพลังบุญนะก็คือพูดถึง ทำดีให้เป็นประจำนะทำดีทุกๆวันนะครับ ทำมากทำน้อยเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอให้ทำนะครับแล้วก็ หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีครบหมดแล้วนะครับในพระสมเด็จเองเนี่ยอย่างน้อยสุดเราลึกระลึกถึงคุณพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราคืออะไรครับหิริโอตตัปปะ ละอายชั่วกลัวบาปนะครับซึ่งนี่เป็นเทวธรรมนะครับ ตรงนี้แหละเวลาเราจะทำอะไรก็ตามแค่มีสองตัวนี้นะครับ มาคู่นะครับมาคู่กับสติ นะครับ พอเรามีสติปุ๊บเรารับรู้ปุ๊บ เรื่องที่เราทำไม่ดีครับผมเชื่อว่าผู้ที่ห้อยพระและศรัทธาใน พระสมเด็จพุทธจารย์โตแล้วพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆเนี่ย ไม่กล้าทำชั่ว หรือถ้าจะจริงๆก็ต้องเผลอจริงๆอะนะครับเล็กๆน้อยๆ นี่แหละคือจุดสำคัญนะครับ และอย่างที่บอกครับธัมโมหเวรคติธัมมจาริงนะครับ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ฉะนั้นท่านคิดดีพูดดีทำดีอันนี้ก็มีอยู่ในเพลงนะครับ คิดดีพูดดีทำดีเนี่ยนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ และผมเชื่อว่าเมื่อจิตใจท่านดีเนี่ยนะครับ มีของดีอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ พระสมเด็จเราเคยอธิบายไปแล้วนะครับในการสร้างเนี่ยมีผงวิเศษทั้งห้าจากสมเด็จพระจารย์โตท่านได้เขียนอักขระไว้ไม่ว่าจะเป็น อิทธิเจตีนิสิงเห มหาราชพุทธคุณปัทมังนะครับทั้งหมดนี้มีทั้งเมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์ปลอดภัยแคล้วคลาด อำนาจบารมีคงกระพันชาตรี อันนี้ก็คือว่ากันตามตำราที่เขียนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถือว่าสร้างด้วยวัสดุที่ดีแล้วยังไม่นับดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งเจ็ดท่าเจ็ดใส ที่ให้เรื่องอำนาจบารมีเรื่องความสะอาดเรื่องเมตตามหานิยมมาด้วยกันหมดนะครับ นะครับแล้วก็ พระกำแพงซุ้มกอที่อยู่ในองค์พระซึ่งทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครไปดูในคลิปแรกๆเนี่ยผมก็จะอธิบาย ไว้เยอะครับ อันนี้เราก็พูดโดยภาพรวมนะเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับติดต่อนะครับมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ซึ่งตรงนี้ทางอาจารย์สุภชัยที่วันนี้นั่งอยู่ที่ห้องมูลนิธิพลังบุญนะครับซึ่ง อยู่ที่มาสวิลคอนโด เอส คิว เพจ นะครับลงมา ชั้นหนึ่งห้องแรกเลยครับท่านก็สามารถเข้ามาฝากพระได้นะครับและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยในกระบวนการต่างๆเราก็จะมีการขยายเพิ่มเติมครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรายืนอยู่บนจุดของมาตรฐานครับเราไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับ หลายคนถามมาตลอด มีเขียนตลอดอยากให้มีประมงประมูลอะไรพวกนี้ คือโดยหลักเนี่ยทางมูลที่เราก็คงไม่ได้จัดเรื่อง ซื้อขายอะไรนะครับ แพลตฟอร์มที่มีเรื่องของ การเปิดหน้าร้านเนี่ยให้ท่านได้เปิดฟรีเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่ที่เจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสคริปต์ทำอธิบายส่วนเรื่องของการทำ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ย เราไม่ได้ไปลงทุนซื้อ เอ็น เอฟ ที คนอื่น เราเปิดเป็นโฉนดดิจิตอลของตัวเราเองนะครับอันนี้มันเป็นการยืนยันนะครับวัตถุ บนโลกดิจิตอลเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มอีกซึ่งทั้งหมดนี้ครับคือการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่านให้ความสำคัญของพระของท่าน ทางทีมเดี๋ยวทีมตรวจรับรองมาอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมตรวจรับรองเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการที่เป็นสากลเข้ามาดูแลเข้ามา service ให้นะครับส่วนมูลที่นะครับเราก็จัดประกวดให้ความรู้ นะครับให้ความรู้ร่วมกันอนุรักษ์ครับเพราะทุกท่านเนี่ยพอท่านเห็นพิมพ์เห็นอะไรบางคน นะครับบางทีไม่รู้หาหนังสืออะไรไม่เจอไม่ได้ดูคลิป บางทีดูให้ใจเสียนะใช่ไม่ใช่ไม่ได้สนใจแต่เมื่อมาได้ศึกษาได้เรียนรู้เราก็จะเห็นคุณค่าเอ้ย ของที่คุณพ่อเราให้ของที่คุณแม่เราให้ไอ้นี่มีประโยชน์อันนี้ใช่จริงๆเนี่ยเราก็เลยถึงเอามาดู แล้วก็เกิดการเก็บเกิดอนุรักษ์เกิดเรื่องราวเล่าบอกต่อให้กับลูกหลาน อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยที่จะได้นะครับ ซึ่งเมื่อท่านห้อยพระแล้วนะครับอย่าลืมผมเคยทำคลิปเรื่องของมงคลชีวิตแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ใหม่นะครับ สิ่งที่เป็นมงคลที่สุดนะครับ พุทธเจ้าได้ ท่านได้สอนไว้แล้วนะครับตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังนะครับ ไม่คบคนพาลนะครับ คบคนพาลพาลพาไปหาบิดอาพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนี่ข้อแรกนะครับ ถามว่าเราได้ยินตรงนี้เวลาไหนเวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ช่วงที่เจ้าภาพจะต้องจุดน้ำมนต์อ่าจุดเทียนโทษทีนะครับจุดเทียนน้ำมนต์นะครับเราสนใจแต่ว่าน้ำมนต์จะหยดแล้วออกเลขอะไร แต่สำคัญที่สุดประโยคที่พระท่านพูดนะครับอเสวนาจะพาลานังนี่แหละ คือจุดที่ เราจุดเนี่ยเพราะว่าจุดนั้นคือ เป็นมงคลคือคำสอนครับ ถ้าผมแปลเป็นทางคำไม่คบข้อที่หนึ่งไม่คบคนพาล นะข้อที่สองคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเห็นไหมครับ มันก็จะมีบูชาบุคคลที่ควรบูชาอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเนี่ยเป็นมงคลชีวิตนะครับ มีบุญวาสนามาก่อนตั้งตนชอบตั้งเป้าหมายให้ดีก็จะไล่ไปเลยพระหูสูตรเป็นผู้ฟังนะครับ ผมก็ แต่ก่อนท่องได้หมดนะครับ สิบหกถึงสามสิบแปดตอนนี้ก็อาจจะจำได้หมดก็ต้องมาเดี๋ยวค่อยมาทบทวนซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมงคลชีวิต ถ้าท่านดูแล้วนะครับอย่างข้อที่หนึ่งไม่คบคนพาล คนพาลพาลพาไปหาผิด คนพาลเราเราเจอคนพาลจะเป็นยังไงครับ คนพาลก็จะเป็นคนที่พาให้จิตใจเราตกต่ำ พาให้ใจเราไม่เป็นกุศล นะครับถ้าเราเจอคนที่พาให้ใจไม่เป็นกุศล ใจที่ไม่เป็นกุศล ประกอบด้วยอะไรก็ประกอบด้วยอกุศล อกุศลมีรากมาจากอกุศลมูลสามประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ ท่านคุยกับใครตั้งต้นด้วยความโลภมาก่อนเลย ความโกรธมาก่อนเลยโทสะ โมหะนี่คือความหลงความหลงมาจากอะไรอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ อันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะว่าคนที่มีโมหะมีความหลงจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอ แล้วมองคนอื่นไม่ได้มองด้วยเหตุผลมองคนอื่นผิดไม่ได้มองตามหลักอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกอะไรปัญหาความไม่สบายกายไม่สบายใจสภาพที่ทนได้ยาก สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ มันต้องมองไปที่เหตุแต่คนที่อยู่ในอวิชชา มันเหมือนอยู่ในความมืด ถ้าเป็นภาษิตไทยก็คือพายเรือในอ่างมันจะวนอยู่เนี่ย เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ คิดว่าตัวเองถูก มองคนอื่นผิดตลอด นะครับแล้วก็ วนเวียนอยู่กับเรื่องนั้นวนเวียนอยู่อะไรวนเวียนอยู่ความโลภวนเวียนอยู่ความโกรธ เนี่ยแหละอันเนี้ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนพาลและอาเสวนาจะพาลานังคือไม่คบคนพาลก็ไปดูว่า คนนั้นเน่ยเราคุยด้วยเรารู้สึกแบบสัมผัสถึงความโลภความโกรธความหลงไหม ง่ายๆสามเรื่องนี้ครับเพราะว่าสามเรื่องนี้มันคืออกุศลมูล รากเหง้าแห่งความไม่ดีนะครับความเสื่อมความชั่วร้าย เมื่อเราคบไปมันก็เสื่อมไปด้วยครับ นะมันมีภาษิตที่ว่า ปลาในเข่งเน่าก็เน่าทั้งหมดกลิ่นมันพาเหม็นไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญแต่ท่านคบคนดี คนดีคืออะไรคนที่ใจเป็นกุศล คุยแล้วใจมันเย็นนิพพานนี่คือความเย็น คุยแล้วใจสงบ ฟังแล้วใจมีความสุขเกิดเป็นบุญ นะครับจิตใจเป็นกุศล โลภลดลงโกรธลดลงนะครับ มีปัญญาตรงข้ามกับอวิชชาคือปัญญา สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญรู้ดีคือรู้อะไรรู้ปัญญา นะครับ นี่แหละรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย คนดีคนไม่ดีมันเหมือนกับ เขาเรียกอะไร น้ำกับน้ำมันนะครับยังไงมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเข้ากันไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งไหนซึ่งอันนี้ต้องพิจารณานะครับอันนี้อยู่ในมงคลชีวิตสองข้อแรกนะครับ ซึ่งมงคลสามสิบแปดประการเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถ่ายทอด ผมก็ทำได้ไม่ครบ บางข้อก็ทำได้ไม่ครบข้อด้วยแต่พยายามใช้คำนี้ครับพยายามนะครับผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด ซึ่งเราทุกคนครับเมื่อกี้เพลงก็เขียนมาแล้วเพลงที่ผมก็เขียนเองนะครับก็คือทำดีทุกวันพยายามทำดีเป็นประจำมีคำหนึ่งครับมันเป็นบาลีแต่ผมจำบาลีไม่ได้ เขาบอกว่า คนชั่วไม่คุ้นกับความการทำความดี คนทำดีก็ไม่คุ้นกับการทำความชั่ว อยู่คราวนี้อยู่ที่ว่าเราจะไปคุ้นกับเรื่องไหนนะครับ โอเคครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยทักทายนะครับเดี๋ยวเราไปชมพระนะครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ เพิ่นมีโอกาสนั่งคุยกันกับพี่โหน่งฐานเรือนะฐานอากาศนะพี่โหน่งฐานอากาศ เป็นรุ่นพี่ ที่เรียนสวนกุหลาบของผมนะครับที่ผมเคยเรียนด้วย ก็เพิ่นนั่งคุยสนทนาไปช่วงสงกรานต์แล้วก็มีโอกาสได้ส่งส่องดูพระท่านก็เอ้ยพระสวยก็เลยว่านะครับเดี๋ยวเอามาชมด้วยกันแบบกล้อง สิบ เอ็กซ์ และดูตาเปล่าด้วยกันครับ นี่นะครับสามองค์เลยนะครับองค์ซ้ายนะครับ เป็น พระ พิมพ์พระประธานนะมีสองเส้นนะครับเนื้อเนี่ย ขาว แกร่งสวยผิวนะเป็นลักษณะ ผงเกสรนะครับมีสังคติเป็น พิมพ์นะครับในลักษณะของ พระแก้วเชียงแสนนะครับ หูสองข้างเลยนะครับเคยอธิบายไปแล้วครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเห็นได้ว่าไม่มีชายจีวรนี่มีชายจีวรนะครับยากหายากด้วยชายจีวรเส้นลวดนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์ครับพิมพ์จะชะลูดนะครับ ใบหน้ากลมมนนูนนะครับส่วนด้านขวานะเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับอกครุฑหลายท่านก็บอกเป็นอกครุฑเศียรบาท เนื้อนี่เป็นลักษณะแบบบางขุนพรหมเนื้อแห้งสวยนะครับ โอ้นี่เรียกว่าดูตาเปล่าก็สวยแล้วนะครับ ผมให้ดูนะครับ เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อนี่หนึกแกร่งด้านในขาวนะผิวนี่เป็นลักษณะผงเกสรนะครับ นี่พิมพ์พระแก้วเชียงแสน อันนี้ข้างสันชัดเจนนะครับพิมพ์นี่เราเรียกตามกลุ่มที่ผมจัดมาตรฐานใน พี ที เอ นะครับท่านไหนจะเรียกอย่างอื่นก็ ไม่ได้บังคับจำกัดนะครับ แต่ถ้าเราเรียกเนี่ยเราเพื่อเราจัดพิมพ์ได้ง่ายนะครับใครที่ศึกษาตามกันมาก็จะเข้าใจแนวเรียกที่เราพยายามทำนะครับ มีร่องสังคติด้วยนะครับอย่างนี้นะเวลาท่านใช้ สิบ เอ็กซ์ นะ เห็นไหมครับ ดูสภาพนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เนื้อเนี่ยไหมครับเนี่ย ขาว มีรอยยุบย่นต่างๆนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เป็น ผงเกสรนะครับ อยู่ที่ผิวด้วยนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่เป็นน้ำแล้วล่ะนะครับ ไม่ได้เป็นผงเกาะนะครับแต่ก็จะมีบ้าง ซึ่งนี่เป็นธรรมชาติที่สวยนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็สวยนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ เราเห็นได้ว่ามีลักษณะของลักนะทองอยู่ด้วยนะครับ ยังไม่มีชายจีวรเข่าจะเป็นเข่าโค้งยกสองข้างนะครับ ฐานก็จะเป็นลักษณะหมอนนี่ครับ ฐานเขียงก็จะค่อนข้างจริงๆเฉียงทั้งคู่ ซุ้มนะบางทีก็มีแอ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่พิมพ์มีเยอะครับ เจดีเอียก็มี เจดีโยก็มีนะครับ เจดีพระประธานก็คือเป็นพิมพ์แบบพระประธานยิ้มรับฟ้าในอุโบสถวัดระฆังก็มี อันเนี้ยอิงตามที่หลวงปู่คำพูดนะครับ เราดูเนื้อแห้งนะครับ อันนี้แบบลักษณะแห้งมีลักนะครับ อยู่ที่ผิวนะครับ นี่นะครับ ท่านก็ดูเป็นภาพติดตา เพราะว่าเราต้องดูทุกภาพครับนะครับ กล้อง สิบ เอ็กซ์ ก็ต้องดูนะครับ กล้องที่เป็นตาเปล่าก็ต้องดูครับ กล้องกำลังสูงดูด้วยครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยใกล้มือที่สุดคือ สิบ เอ็กซ์ ครับ เห็นไหมครับ พระเนี่ยนะครับไม่ได้สีเดียวกันทั้งผิวนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งลักทั้งคราบอื่นๆเกาะด้วยนะครับ พวกน้ำอ้อยเคี่ยวก็มี ส่วนเนื้อในเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าขาวนุ่มเห็นไหมครับ ขาวนุ่มสวยนะครับ นี่มีพระซุ้มกอให้เห็นบ้างนะครับ ส่วนองค์ด้านขวานะครับ เนื้อขาวแบบพระบางขุนพรหมที่เนื้อสวยนะครับ เป็นลักษณะกรุบน แต่พอเราส่องดีๆครับเนี่ยสวยมากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ แตกลายด้วยนะครับ ปริแยกขดนะครับ เนื้อ นี่ธรรมชาตินะครับ แต่ซุ้มเนี่ยจะเส้นเล็กครับ คือเป็นกลุ่มแบบเส้นได้ครับ และสำคัญคือให้เราดูนะครับ จะมีกรอบเส้นได้อยู่ข้างบนนี่ ที่เป็นเหมือนเนื้อเกินนะครับ แต่จริงแล้วเป็นกรอบนะครับ กลุ่มนี้จะมีหมดนะครับ เนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ เนื้อเกินนะครับ พระพิมพ์เส้นได้ก็มีครับ เป็นกลุ่มผ้ายุคปลายนะครับ เราได้ดูสังเกตเนื้อด้วยว่าเป็นยุคปลาย และเป็นเนื้อเนี่ยที่เป็นเนื้อขาวเป็นยังไงนะครับ เนื้อนวลตานะครับ ชั้นเนี่ยบางเนื้อนะครับ เราส่องกล้องกำลังสูง ไม่ใช่เราไปส่องดูหาแคลไซต์เพื่อเนี่ยจริงๆแล้วผลึกหรือแคลไซต์ผมเคยพูดเสมอครับว่าการเกิดเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะมีหลากหลายวิธีนะครับแล้วก็เราต้องดูพระด้วยว่าลักษณะอยู่แบบไหนเก็บแบบไหนล้างมาแล้วหรือเปล่าดังนั้นการพิจารณาเหล่านี้มันมีความละเอียด ซึ่งผมก็จะพูดในทุกๆคลิปอยู่แล้ว แต่เราก็จะมีเกณฑ์ของเรานะครับที่เรามี ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องด้วยนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบที่ต้องร่วมกันพิจารณา มันถึงต้องได้ เซตเป็นมาตรฐาน standard ISO คือรวมทุกกระบวนการนะครับ ไม่ได้วัดแค่กระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้แค่เครื่อง ใดเครื่องหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นมาตรฐานเราเนี่ยเราก็เราก็ไม่นับนะครับต้องต้องดูโดยรวมทั้งหมดนะครับถ้าคลิปนี้นะครับก็ ดูดูด้วยกันนะครับก็สวยงามชมแลกเปลี่ยนดูด้วยตาเปล่านะครับเพียงแต่ว่าเป็นคลิปที่บางทีผมก็มาพูดคุยด้วยนะครับส่วนคลิปถัดไปเนี่ยก็จะเอาพิมพ์อู่ทองขึ้นมาอีกเพราะว่าหลายท่านเนี่ยบางทียังงงอยู่ แล้วก็อยากเห็นรายละเอียดนะครับเอ๊ะว่าลักษณะพิมพ์นี้หรือเปล่านะครับก็อย่างไรก็ตามนะต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ คอยติดตามความก้าวหน้าของเรานะครับส่วนเรื่องราวในต่างประเทศนะครับ เราก็มีเครือข่ายมีการพูดคุยติดต่อนะครับจริงๆเราก็ อยากให้มีโอกาสนะครับ ทุกอย่างได้ไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับเพราะว่าจุดนี้คือจุดที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับแต่สิ่งที่ ผมและพันธมิตรที่เตรียมให้กับทุกท่านนี่คืออย่างน้อยสุดตอนนี้มีเจ้าพระยา เจ พี วาย ที่เขาจะทำ เอ็น เอฟ ที ให้นะครับแล้วก็มีฐานข้อมูลร้านเขาทำระบบให้หมดแล้วล่ะท่านสามารถไปเปิดร้าน ให้มีที่อยู่ของตนเองได้โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงิน แล้วง่ายด้วยและมีระบบรองรับด้วยนะครับไปลงทุนทำเองนี่ก็ หลายแสนนะครับหลายแสนนะครับแต่อันนี้มันรวมทั้งหมดอยู่บนแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านสามารถเข้าไปสมัครได้เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะทำคลิปคุยกับท่านอาจารย์นพนะครับแล้วก็ทำให้ท่านสามารถชมดูแล้วก็ไปสมัครได้ด้วยตัวเอง นะครับและกระบวนการอื่นมันก็ต้องค่อยๆตามมาครับเพราะว่า เรา ผมก็มีเวลาเท่านี้น้อยด้วยครับคนหลักๆนะครับที่ช่วยตรวจพระท่านก็จะเป็นท่านอาจารย์สุภชัยหรือไม่ก็ที่พัทยาก็จะมี พันโทดรไพโรจน์นารินนะครับแล้วก็มี น้องเบียร์ถ้าเป็นที่ พี ทู เอ็น เนี่ยก็จะหลักๆก็เป็นน้องแป้งนะครับ ทุกคนก็เต็มที่นะครับเต็มที่ที่จะให้บริการและ service ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เป็นกำลังใจและติดตามอยู่ตลอดนะครับก็ตามที่เพลงนะครับที่ ผมได้ แต่งเองแต่งไว้นะก็คือเกิดมาทั้งทีนะครับ ทำดีให้เป็นประจำทำดีทุกวันครับ
สุโข
นี่ครับ
ปุญญาสะ สะอุจโย ความสั่งสมขึ้นเสียงบุญนำสุขมาให้ พลังบุญพลังบุญคิดดีพูดดีทำดีสุขใจที่ได้ทำดี คนเราเกิดมาทั้งทีทำดีเป็นปัจจุบัน สุโขมาให้ พลังบุญยัสบุญดีสุขใจที่ได้ทำดี คนเราเกิดมาทั้งที่ทำดีเป็นปัจจุบันสุโขปุญญาสะ สะอุจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ พลังบุญพลังบุญ